ดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับ วันนี้เจอกันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาชม 6 คันเป็นเจ้าตัวแคบยกสูง ค่าย Toyota Prerunner 2.4 E มาแล้ว ใครรอนะครับ ผมบอกเลยว่าในคลิปวิดีโอนี้อย่าพลาด มีอยู่ 6 คันนะครับ และมีอยู่ 2 ไฮไลท์ ผมบอกไปต้นรายการเลยก็คือมีราคาพิเศษคือ 399,000 บาท คันไหนนั้น จับตามองนะครับ และที่สำคัญมี 1 คันที่เลขไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโล ราคา 469,000 ไปดูกันเลย นี่เอาละครับ คันนี้นะครับจท2ทพเท่าทหาร 2293 เพื่อนๆจับฟังดีๆนะครับ คันนี้เป็นไฮไลท์อันแรกเลยผมบอกเลย คันนี้คือราคานี้ครับ 399,000 บาท เลขไมล์ 228,000 กว่ากิโลมาผมพาชมรอบนอกก่อนนะครับ ยางปี 23 นั้นเพื่อนนะ นี่ ทุกคันเลย มีอยู่ 6 คันเข้ามาใหม่ วันนี้ Prerunner มีแครี่บอยทุกคัน มีแครี่บอยทุกคันเนี่ยฮะเปิดให้ดูเลย นี่คือสภาพแต่ยังไม่ได้ cleaning นะเพื่อนนะ คันนี้อย่าลืม 399 399,000 บาทเท่านั้น ผมบอกราคานี้ไปไวแน่นอนครับ นี่คือสภาพนั้นเพื่อนนะ คันแรกนะครับ ภายในเป็นแบบนี้เลย ผมบอกเลยเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวแคปออโต้เพราะว่าชาวไร่ชาวนาหรือว่าการใช้งานของคนในต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้รถสูงกันเยอะเพราะว่าเวลาหน้าฝนเนี่ยสะดวกสบายเนี่ยเอกสารปี 18 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 150 ม้าลำดับที่ 1 นะ เกียร์ออโต้เป็น smart cab cab เปิดได้นะเพื่อนนะ อย่างนี้เลย ทุกคันนะครับ อันนี้คือคันแรกจำกทและราคาไว้นะเพื่อนนะ มาดูส่วนของห้องเครื่องน็อตไม่มีขยับนะครับ สีคานเดิมตำแหน่งอาร์คนะครับตำแหน่งต่างๆที่เป็นรอย mark เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับผมนี่คันนี้ราคา 399 ครับ 399,000 คันแรกจัดไป คันที่ 2 เป็นไฮไลท์ชิ้นที่ 2 ครับ นี่คือคันที่เลขไมล์ 40,000 กว่ากิโล ไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นดูนี่ครับ ที่อย่างที่ผมบอกเวลาผมดูรถให้เนี่ยก็จะดูก็คือน็อตฝาโปรงหน้ามีขยับไหมนะครับ ในส่วนของเนี่ยฮะ หัวน็อตต่างๆไม่มีคายนะครับเนี่ย คานหน้าสีเดิมๆแบบนี้ ดูปั๊มลมยังใหม่ๆเลยเพื่อน กล่อง ABS ยังแบบปิ๊งอยู่เลยนี่ขนาดยังไม่คลีนนิ่งนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 43,636 กิโลเมตรราคานี่เลย 469,000 จากราคา 489 นะเพื่อนนะอ่ะผมพาดู ด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับสมบูรณ์มากคันนี้บอกเลย และที่สำคัญตอนนี้ว่างนะครับเพื่อน นี่กทนี่นะ2ทททง306นะครับเพื่อน43,000 กว่ากิโลดู เป็นหลังคาแคลิบอยทรงสูงนะ2ระดับ อย่างนี้เลยคุ้มๆอย่ารีรอครับไปดูเลขไมล์กันเลย โอ้ นานๆมาทีสวยมากเพื่อนๆดูเบาะยังไม่มีการขาดนะครับ สภาพภายในคลิกมากอ่ะมาดูเลขไมล์ คลิกให้ดูเลยปึ้ง 43,636 กิโลเมตรที่ใช้ไปจริงๆครับเพื่อนครับนี่คือเลขไมล์จริงนะครับ นี่คือเลขไมล์จริงสวยมาก ภายในเพื่อนๆดูผ้าสักหลาดตรง ตัว หลังคายังไม่มีรอย เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรเลยอ่ะดูเอกสารหน่อย ปี 18 นะครับเครื่อง 2.4 150 ม้านะครับก็ลำดับที่ 1 นะ โอ้โหแอร์เย็น เพลงเพราะแน่นอนนี่คือไฮไลท์คันที่ 2 ครับ ไป และหลังจากนี้นะครับอีก 4 คันจะเป็นรุ่นที่ราคาอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 คันนี้นะ ตรงกลางระหว่าง 2 คันนี้นะครับ ไปคันที่ 3เขาจะเป็นกทนี้นะเพื่อนนะ2ทบทบเท่าททหาร2295ผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังทุกคันเลย น็อตไม่มีขยับ แกะให้ดูเลย หัวน็อตไม่มีขยับนะเพื่อนนะ ไม่เคยแกะทำสีเลย อ่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 167,143 กิโลเมตรที่ใช้ไปราคา 419,000 เพื่อนๆเอ๋ย ปีที่แล้วนี่ขายกันอยู่ 489 499 แข็งมากนะครับ เข้ามาแล้วรถนี้คันนี้ปี 22 นะยาง 22 สภาพภายนอก กันชนท้าย liner ด้านหลังแฮร์รี่บอย ทรงเสมอเก่งนะฮะนี่ Prerunner ไปดูเลขไมล์กัน จริงๆนี่รุ่น E นะครับ ดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 167,143 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ โอ้โหผมสตาร์ทเครื่องไว้เพราะว่าอยู่ตรงกลางแจ้งกลางแดดเลยเพื่อนเอ๋ย ดู แคป รถสวยมากครับเพื่อนเพราะรถเหล่านี้คือถูกคัดเลือกมาแล้วนะครับมาให้เพื่อนๆได้จับได้จองนำไปใช้กัน ปี18นะเครื่อง 2.4 150 ม้าลำดับที่1ครับ โอ้ยเราซื้อไป ก็เป็นอันดับที่2เลยนะครับและที่สำคัญคือ มันเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดเพื่อนเราไม่ต้องไปพะวงในเรื่องของเครื่องและเกียร์นะครับไป คันต่อไปครับเป็นคันที่4ครับ สวยทุกคัน สวยทุกคันนะครับอ่ะคันนี้กทนี้นะครับ2ทพทหาร2278ไล่ๆกันนะ ดูน็อตฝา กระโปรงหน้าไม่มีขยับนะเพื่อน แล้วก็แก้ม น็อตแก้มไหม ไม่มีขยับนะเพื่อน สวยมาก เครื่องนิ่งมากอ่ะดูด้านหลังอ่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 139,836 กิโลเมตรที่ใช้ไปราคา439เพื่อนเอ้ย 439,000 และยางคันนี้ปีอะไร ยางคันนี้ปีอะไร อ้าว หาไม่เจอแล้วอ๋อนี่ปี23ปีนี้เลยยางปีนี้เลย นี่เลขแค่4ดูครับ ด้านหลังคันนี้มี นิดหน่อยนะครับ ระหว่างขนส่งมานี่แหละอันนี้คือมีใบเคลมปรับสภาพให้แน่นอนนะครับ มา โอ้สวยงามมากเพื่อนๆ สวยงามมากครับอ่ะแล้วก็ข้ามไปดู เลขไมล์กัน ตั้งใจนะครับคลิปนี้ตั้งใจทำให้เพื่อนๆได้เลือกกัน ให้แบบถูกใจเลยนะครับอ่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่139836ครับเป๊ะ เลขไมล์แท้ๆแอร์เย็นเพลงเพราะหนาวเลยทีเดียวเนี่ย <laughs> อ่ะมาดูเอกสารประจำตัวรถครับเพื่อน รถปี18เครื่อง 2,450 ม้าลำดับที่1ครับ ก็ตามคอนเซปต์แล้วครับ ซื้อสดไม่มี VAT ไฟแนนซ์จัดได้เต็มทุกคัน แต่ไฟแนนซ์นี่ขึ้นกับเงื่อนไขก็คือคุณสมบัติของ เพื่อนๆเองนะครับว่า มีคุณสมบัติแบบไหนนะครับคันต่อไปครับคันที่5ครับ คันที่5ครับเป็นป้ายฟ้านะเพื่อนนะอันนี้คือคำว่าป้ายฟ้าคือเป็นลงเล่มเป็น ขนส่งผู้โดยสารนะถ้าเราซื้อสดเราสามารถไปเปลี่ยนเป็นป้ายเขียว เป็นป้ายบรรทุกได้นะเพื่อนนะมีค่าใช้จ่ายอยู่นะครับแต่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไปดูกันเลย เห็นไหมน็อตไม่มีขยับจริงอ่ะแก้มนี้เป็นไง เนี่ยให้ดูหัวน็อตเลย ไม่มีขยับครับเพื่อน สวยจริงๆ อ่ะ คันนี้เป็นแคลรี่บอยหลังคาทรงสูง2พักนะครับเพื่อนนะ นี่ภายใน โอ้โห เพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่นะครับ ตัดสินใจได้โทรมาได้เลยนะครับ ปี 18 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ 150 ม้าลำดับที่ 1 นะครับ เนี่ยรถสวยอย่างนี้ทุกคันนะฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ cleaning อะไรให้นะเพื่อนๆยังไม่ได้ไปขัดสีสวีวันยังไม่ผ่านกระบวนการ อันนี้ล้อกระทะ อันนี้คือในส่วนของล้อเนี่ย เปลี่ยนเป็นล้ออะไรมานะเพื่อนอันนี้นะ ก็เลือกเอานะครับว่าชอบแบบไหน โอ้ หลังคา คันนี้ไม่หลังคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคันนี้นะ แต่ซื้อนี่ซื้อขายคือราคาเขาพร้อมกับแคลรี่บอยอยู่แล้วเพื่อนนะอ่ะไปดูเลขไมล์กัน คันนี้ ไม่เท่าไหร่นะเพื่อน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 125,000 กว่ากิโล แต่ภายในสวยมากคันนี้ คันนี้มีตำหนิก็คือในส่วนของฝาแคลรี่บอยแล้วก็ยางอะไหล่เอามาใส่นะเพื่อนนะ ใครอยากได้ก็ เผื่อบางท่านชอบในส่วนของกทก็มีก็เลือกกันไป บอกมาได้เลยคันสุดท้ายคันที่6กันเพื่อนมาดูกทนี้2ทพทหาร2279นะเพื่อนนะ คันหนึ่งคันนี้คันหนึ่งเลยที่เข้าตากรรมการเลยสวย นะน็อตไม่มีขยับ แกะหัวน็อต ไม่มีขยับ เครื่องนิ่งๆ แบบนี้แผ่นเพจแบบนี้ สวยงามมากๆไปดูในส่วนของ ฝั่ง ผู้นั่งข้างคนขับนะครับก็ภายในจะแบบนี้นะเพื่อนนะ แต่ละคันก็จะมีอันนี้ ผ้าสักหลาดจะเลอะหน่อยแต่ว่าอันนี้คือมีการฟอกให้นะครับ มีการคลีนนิ่งให้อยู่แล้วนะครับปี 18นะครับ เครื่อง 2.4 นะครับลำดับที่ 1 ครับ ไปดูรอบนอกกันอีกรอบหนึ่ง คันนี้ยางปีนี้เลยปี 23 นะครับยางใหม่เลยนะครับ Prerunner นี่ครับเป็นรุ่น แคลรี่บอยทรงสูงนะเพื่อน ก็เลือกเอานะครับชอบคันไหน ก็สามารถ request มาได้อะดูเลขไมล์คันสุดท้ายนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่ที่ 167,877 กิโลเมตรที่ใช้ไปนั้นเพื่อนนะ สวยงามมาก อันนี้เบาะมียุ่ยนิดหน่อยนะเพื่อนนะ มีตำหนินิดหน่อย คันนี้ราคา ถ้า160,000ก็อยู่ 43 419 439นี่นะครับเพื่อนๆก็ทักมาได้เลยชอบสนใจคันไหน ในส่วนของรายละเอียดนั้นเพื่อนนะรูปผมได้ถ่ายเก็บไว้ทุกคันนะครับ ที่อยู่ในคลิปนี้ 6 คัน โดยเฉพาะไฮไลท์คันด้านหน้าก็คือ 2293 คันนี้ที่ราคา 399,000 ใครทันก็โทรมาคือทันนะฮะบอกได้เลย คันนี้สวยจริงนะครับ คันนี้สวยจริง และก็คันที่นู่นเลยกท306เนี่ยกท306เลขไมล์40,000 กว่ากิโล รีบเลยนะครับ 469,000 ใครสนใจรีบโทรมา โอเคสำหรับคลิปนี้นำเพื่อนๆมาชมรถสวยๆ แบบนี้หายาก และมาแล้วใครรออยู่โทรมาได้เลย ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ